ตอนนี้กัสอยู่ที่ประตูต้าแปจังหวัดเชียงใหม่เจ้า ตามกัสไปดูการทำร่มที่บ่อสร้างกันจ้า นี่ศูนย์อุตสาหกรรมทำร่มนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยกัสก็นัดกับพี่นกเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะให้พี่นกเนี่ยเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวการทำร่มแบบเนี้ยว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไง พอกางแล้วก็ดูเป็นแบบสาวเหนือขึ้นมาเลยค่ะทุกคนอุ้ย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมาก แสดงว่า ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว
เดิมทีเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยชื่อหมู่บ้านเราชื่อหมู่บ้านบ่อซาง รู้จักไม้ซางใช่ไหมคะที่เป็นไม้ไผ่จะมีไม้ซางเยอะมาก
อ่าฮะ ค่ะ
คนจะเรียกหมู่บ้านบ่อซางเนี่ยเรียกไปเรียกมาเลยเพี้ยนเป็นบ่อสร้างก็ดีค่ะบ่อสร้างสร้างร่มค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเคก็เลยกลายเป็นชื่อร่มแบบเนี้ยจะเรียกกันว่าร่มบ่อสร้าง
<chuckles> ใช่ค่ะเพราะว่าหมู่บ้านบ่อสร้างเราเนี่ยจริงๆแล้วร่มหนึ่งคันไม่ได้เกิดที่หมู่บ้านเราหมู่บ้านเดียวหมู่บ้านบ่อสร้างเนี่ยความบังเอิญความโชคดีของเราจะอยู่ในรอยต่อระหว่างอำเภอสันกำแพงและอำเภอดอยสะเก็ดซึ่งถ้าจะเห็นลุงๆป้าๆที่ทำอย่างเช่นทำโครงร่มไม้ไผ่เนี่ยก็จะมาจากหมู่บ้านทางดอยสะเก็ดเยอะ
อ๋อ ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ อื
ส่วนหัวร่มด้ามร่มและกระดาษสาจะทำจากอำเภอสันกำแพง
ม อ๋อคือมาจากคนละที่มารวมกันเป็นร่ม
ค่ะ ใช่ใช่ร่มคือหนึ่งในความสามัคคีของคนสองอำเภอ
อ๋อ
แล้วก็มาประกอบกันที่วัดบ่อสร้างเพื่อเป็นพุทธบูชา
ค่ะ อา
แต่ก่อนเนี่ยร่มนอกเหนือจากว่าเราจะเป็นของที่ใช้ถวายพระอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะเป็นของใช้ของเจ้านาย หรือสัญลักษณ์แห่งศักดินา
ค่ะ
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเชียงใหม่เราจะมีเจ้านายฝ่ายเหนือ
อืม ค่ะ
จะอยู่แล้วก็ร่มเนี่ยก็จะเป็นเครื่องใช้ของชนชั้นสูงในอดีตซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่จะบ่งชี้ว่า
อา ฐานะ
ฐานะทางสังคมคือใครเพราะแต่ก่อนเราไม่มีรูปไม่มีการบันทึกใช่ไหมคะก็จะเห็นว่ามีคนกางร่มให้นะด้วยสีอะไร
อา ค่ะ อ๋อค่ะ
เราก็จะรู้ว่าเป็นเจ้านายท่านไหน
แล้วที่เนี่ยค่ะอันนี้คือศูนย์การทำร่มบ่อสร้าง
ใช่ค่ะที่นี่เป็นศูนย์อุตสาหกรรมทำร่มบ่อสร้างซึ่งจะเป็นศูนย์รวมของช่างทำร่ม
ค่ะ อืม
ในเขตอำเภอสันกำแพงและดอยสะเก็ดค่ะที่เราเชิญช่างแต่ละคนที่ทำอยู่ใต้ถุนบ้านในสมัยก่อนนะคะแต่ก่อนเราทำร่มแค่ฤดูเดียวคือฤดูหมดการทำนาเพื่อทำถวายพระเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นเราทำเพื่อการค้าขายด้วยเราก็จะทำได้ทั้งปีแต่ที่นี่เนี่ยเรารวบรวมช่างทำร่มมาจากที่บ้านแล้วก็เชิญให้ป้าๆลุงๆเนี่ยสมัย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
45 ปีที่แล้ว
อืม
นะคะก็มารวมกันคนจะได้มาเห็นกระบวนการทำร่มด้วยนะคะแล้วก็ตัวช่างเองเนี่ยเราสามารถ
อา
ควบคุมคุณภาพงานและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าช่างจะมีรายได้สม่ำเสมอคือค่าแรงรายวันและที่สำคัญก็คือตัวช่างเองก็จะเห็นคุณค่าในตัวเองว่าอุ๊ยมีคนสนใจเขาอยู่เนาะความภูมิใจก็จะเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยเมื่อเราควบคุมคุณภาพการผลิตเรามีการจ้างงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ อืม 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 อืม
เราก็สามารถส่งออกได้แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราทำส่งออกมา30กว่าปีแล้วค่ะยิ่งณวันนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนาะ
อืม ค่ะ
ร่มเนี่ยทำจากไม้ไผ่ซึ่งมันเป็นวัตถุดิบทางธรรมชาติแล้วก็ถ้าลูกค้าไม่ใช้ร่มแล้วเนี่ยดึงผ้าดึงกระดาษออกแล้วก็เอาไปฝังดิน8เดือน12เดือนเขาก็กลับไปเป็นปุ๋ย
อื ม ค่ะ อ๋อเพราะมันเป็นธรรมชาติอะเนาะ
ค่ะ ใช่ไม้ไผ่คือหญ้า
อ๋อค่ะ
ร่มบ่อสร้างเนี่ยที่อยู่ได้นานเพราะเนื่องจากว่าเรามีความหลากหลายเรามีการพัฒนามาเรื่อยๆอย่างสมัยก่อนเราจะทำร่มที่หุ้มด้วยกระดาษสาก็คือว่าร่มเนี่ยจริงๆว่าใช้วัสดุไม่กี่อย่างมีไม้ไผ่เนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มีไม้เนื้ออ่อนหรือว่าเป็นไม้กระท้อนแต่ก่อนเนี่ยความเป็นมงคลไม้กระท้อนคือสะท้อน
อืม อ๋อ
มีไม้ไผ่นะคะไม้กระท้อนแล้วก็มีฝ้ายที่จะปลูกที่สันกำแพงที่ใช้ร้อยได้ก็คือสร้างให้ร่มมันมีชีวิตแล้วก็จะมีในเรื่องของกระดาษสาก็คือเราจะใช้ปอสาคือเปลือกของต้นสาเอามาหุ้มและที่เหลือเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนอกจากเป็นจิตวิญญาณของช่างทำร่มที่ถ่ายทอดลงมา
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ แล้วก็มีการลวดลายข้างบน
ในงานหัตถกรรม ใช่ลวดลายนี่มาทีหลังประมาณไม่ถึง80ปีนี่เองค่ะเพราะว่าลายเนี่ยเราเอามาจากวัดจากวังก็คือถ้าสังเกตลายเดิมๆเนี่ยก็จะเป็นลายไทย
อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยชาวบ้านพอเริ่มใช้กันเป็นทั่วไปเนาะก็จะเป็นร่มที่เป็นพวกลายนกลายผีเสื้อลายจากธรรมชาติที่เขามองเห็นค่ะแล้วก็เรามีการต่อยอดคือร่มเราจะมีหลากหลายขนาดอย่างวัสดุที่ใช้หุ้มนอกจากผ้ากระดาษสาผ้าฝ้ายแล้วเราก็ยังจะมีการใช้ผ้าแพร
อื ม ค่ะอืมค่ะ ค่ะ
มีการใช้ผ้าไหมและเมื่อประมาณ10ปีที่ผ่านมาเราก็มีการทำนวัตกรรมก็คือทำผ้าไหมนาโนเคลือบนาโนร่วมกับสถาบันนาโนเทค
อืม ค่ะ
นาโนเทคโนโลยีแล้วก็ตอนนี้ก็
ก็ทำให้แข็งแรงมากขึ้นเหรอคะ
มีความหลากหลายมีความแข็งแรงกันน้ำกันเชื้อราได้อย่างร่มสมัยก่อนเนี่ยเราจะเคลือบด้วยลงด้วยยางตะโกซึ่งยางตะโกเนี่ยเราจะใช้ลูกตะโกมาเนาะมาทุบแล้วหมักในไหถึง3 เดือน
อา อ๋อ ค่ะโอ้โฮ
เพราะฉะนั้นการเกิดจากการหมักเนี่ยมันจะมีกลิ่นหนึ่งละกลิ่นของยางตะโกเสร็จแล้วสมัยก่อนเนี่ยเราใช้ที่บ้านไม่มีปัญหาเพราะว่าเราอยู่บ้านไม้บ้านที่อากาศถ่ายเทเดี๋ยวนี้เราอยู่บ้านกล่อง
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
ค่ะก็จะมีได้กลิ่นนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของ
อืม
ลงเรื่องของยางลูกน้ำมันนะคะก็จะทำให้ร่มเนี่ยมีกลิ่นแล้วก็ว่าเอ๊ะลูกค้าบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบเราก็เลยคิดว่าผ้านาโนกันน้ำเนี่ยน่าจะเหมาะกับเราเพราะเป็นเสื้อผ้ายังต้องซักเนาะเป็นร่มน่าจะดีแล้วก็ไม่มีกลิ่นแล้วบังเอิญว่าตัวนาโนเนี่ยความพิเศษก็คือกัน
ค่ะ อืม อืม
UV ได้ด้วยค่ะก็ทำให้คนยุคใหม่อยากจะใช้
อื ม อา
มันก็มีเรื่องเล่าเนาะ
ค่ะ
ที่เราทำศูนย์อุตสาหกรรมทำร่มที่นี่ขึ้นมาเนี่ยนะคะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่างานหัตถกรรมเนี่ยไม่ใช่แค่ร่มบ่อสร้างก็จะค่อยๆหายไป
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งทัศนคติและค่านิยม
อืม
ก็คือส่งลูกให้เป็นเจ้าคนนายคนเรื่องของการศึกษาและทุกๆคนจะมองว่างานหัตถกรรมเป็นเรื่องล้าสมัย
ค่ะ อืม อื
ค่ะซึ่งในยุคที่เราเริ่มทำ
ม
รื้อฟื้นเรื่องงานทำร่มขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยคนก็เริ่มไปใช้ร่มพลาสติกแล้วมองว่าของเราเชย
อืม อา
และความที่ว่าเป็นงานหัตถกรรมเนี่ยก็จะมีเรื่องไผ่กับมอดเป็นของคู่กันไม่คงทนเท่ากับพลาสติกอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะเราไม่ว่ากันแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยเลยทำให้คนที่จะมาสานต่อค่อยๆน้อยลงคืออย่างแต่ก่อนหมู่บ้านบ่อสร้างเนี่ยหรืออำเภอสันกำแพงเราเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะไกล
อืม อา ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็อยากจะไปทำงานในเมืองไปเป็นลูกจ้างใน
อื ม
อุตสาหกรรมเอาง่ายๆว่าช่างเนี่ยจะจากตายมากกว่าจากเป็นก็คือไม่มีการมาสืบสานไม่มีคนมาสานต่อ
ค่ะ เออ ค่ะ แล้วอย่างงี้พี่นกคิดยังไงคะพี่นกรู้สึกว่าการทำร่มบ่อสร้างเนี่ยมันจะแบบวันหนึ่งมันจะสูญหายไปไหม
หายค่ะอันนี้เราไม่โกหกตัวเองเนาะเราเชื่อว่าหายแน่นอนเพราะว่าไม่มีคนรุ่นใหม่มาสานต่อ
ค่ะ อืม
แต่เราก็พยายามจะยื้อไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็อยากให้เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ยังอยากให้วันนี้เนี่ยการบันทึกแบบนี้ก็ยังจะเก็บภาพจำไว้ในรูปแบบของอะไรที่ทันสมัยให้คนรุ่นในอนาคตได้เห็นว่าศิลปะหัตถกรรมบ้านเราหรือภูมิปัญญาบ้านเรายังมีอะไรอยู่บ้าง
อืม
ถึงจะไม่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่คนสามารถมาเห็นชีวิตจริงแบบนี้ก็อย่างน้อยๆก็เก็บไว้ในรูปแบบของยุคสมัยต่อไปค่ะ
ตอนนี้ตามกัสและพี่นิ่มไปดูขั้นตอนการทำร่มกันนะคะ
เครื่องนี้นะคะมันคือวิธีการทำหัวและตุ้มร่ม
ใช่
เป็นยังไงคะพี่นิ่ม
ตัวนี้จะเป็นไม้กระท้อนนะคะเนาะเป็นไม้เนื้ออ่อนนะเจ้าเขาจะเอามาทำเป็นตรงหัวตุ้มมันนะเจ้านะคะมันจะมี
ค่ะ จ้ะคือ part ไอ้ตรงที่อยู่ระหว่าง
ใช่ค่ะ มีหัวข้างบนกับหัวข้างล่างเจ้า
อันนี้เรียกว่าตุ้มร่มเนาะ
ชาวตุ้มลมกับหัวลมเนาะ
อ่า
แล้วแต่นี้เป็นเครื่องแบบโบราณนะคะเนาะ
จ้ะ
อันนี้นะคะเมื่อก่อนนี่คนแก่ๆเนาะเขาเปิ้ลจะใช้
นี่โอ้โห พี่นิ่มถกกระโปรง
<laughs> แบบนี้นะคะ เวลาเขาเหยียบเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะขยับเพื่อที่จะหมุนหมุนรอบเพื่อที่จะทำเป็นลายตัวเนี้ย
จ้ะ อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วเขาก็จะมีมีดเนาะมีดก็จะฉลุแบบปืดปืดปืดแบบนี้ใช่เพื่อทำให้มันเรียบแล้วก็ทำให้มันเป็นขีดขีดขีดเป็นชั้นๆเพื่อที่จะแบ่งเป็นหัวหัวละอันหัวละอันหัวละอันนะคะเนาะ
อ๋อเพื่อทำให้มันเป็น ขีดๆอย่างนี้ อืม อ่า ก็คือใช้แรงจากเท้า
ใช่ใช้แรงจากเท้าทุกประสาทสัมผัสของคนที่ทำนะคะเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ตรงข้างหน้านะคะจะเป็นทำกระดาษสาเนาะ
ค่ะขั้นตอนต่อไป
ปกติตัวเนี้ยจะเป็นเยื่อของกระดาษสาที่มาจากต้นไม้ข้างหลังนี้นะคะ
จ้ะ
ต้นสาตรงนั้นเนาะ
ก็คือตรงนี้เลย
เราก็จะเอาเปลือกของต้นมันนะคะ
ค่ะ
มาเป็นแบบนี้
ค่ะ
แล้วเราก็จะไปแช่โซดาไฟกับขี้เถ้าเพื่อที่จะให้เขายุ่ย แล้วเราก็จะเอามาทุบตรงนี้นะคะ
ทุบนี่คือใช้มือทุบเลยไม่มีเครื่องจักรเหรอคะ
ทุบ ใช่ค่ะเมื่อก่อนไม่มีเครื่องจักรนี่คือใช้มือทุบหลังๆมาก็จะมีแบบเครื่องปั่นกวนเนาะช่วยให้แบบร่นย่นระยะเวลา
โอ้
แต่เนี้ยเราก็จะทุบให้มันเหมือนเราตำอะค่ะตำให้มันแบบ
อ๋อ เดี๋ยวนะมันหนักอยู่แล้วเนี่ย
ละเอียดใช่มันจะหนัก เนี่ยตำให้ละเอียดแล้วแบบเส้นของเยื่อเขาอะจะขึ้นแบบนี้ค่ะเส้นของเยื่อสา
อ๋อคือทุบจนเป็นอย่างนี้เลย <chuckles>
ใช่ ให้มันขึ้นเยื่อเนาะแล้วเราก็จะเอาตัวเนี้ยไปละลายในน้ำที่ป้าเขากำลังทำอยู่เนาะ
ค่ะ อ๋อ
พอละลายในน้ำเสร็จเนี่ยตัวเยื่อมันก็จะเกาะกันพอตักขึ้นมาใช่ไหมคะมันจะเป็นแบบเปียกๆสีมันจะค่อนข้างเข้มเนาะเพราะมันยังเปียกน้ำอยู่แล้วพอป้าเอาไปตากแดดประมาณครึ่งวันนะถ้าแดดร้อนๆก็
อืม ค่ะ
2-3 ชั่วโมงก็แห้งนะคะเราก็ดึงออกมาเป็นแบบเนี้ย
อืม
กระดาษตัวนี้เราสามารถทำเป็นห่อของหรือว่าลูกค้า
อืม อ๋อห่อของขวัญ
จะเอาไปใช้ใช่ค่ะหรือว่าเอาไปแรปกันกระแทกพวกเนี้ยใช่เป็นรีไซเคิลก็มีนะคะ
เอาไปใช้ได้อีก จ้ะ อ๋อหนูใช้อันนี้ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะนี่ป้าเขากวนละตักได้เลย
โอเค หนูจุ่มไปได้เลย
จุ่มไปแล้วก็ช้อน
จุ่มแล้วช้อนเหมือนแห
ใช่ค่ะวิธีการช้อนก็คือแบบแกว่งนิดนึงเพื่อที่จะให้เยื่อกระดาษไปทั่วแผ่นแล้วค่อยๆตักขึ้นมาลองดู
เยื่อมันไม่มาที่แพรหนูเลยออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เห็นไหมเยื่อมันจะขึ้นเห็นไหม ลองดูเห็นไหม่
นี
ป้าเขาตักเขาจะมีความชำนาญเนาะถ้าเราตักเห็นไหมเยื่อของเราอ่ะมันกระจายแต่ของป้าเขาเนี่ยทั่วแผ่นเห็นไหม เราจะช้อนแบบบางหนาหรือว่าแบบนั้นอ่ะแบบมันกระจายเนาะ
อ่า เออมันก็ยากนะทุกคน <laughs> มันก็ยากกว่าที่คิดนะ
ใช่ไหมก็ใช่ถ้าเราไม่มีประสบการณ์ก็ดูเหมือน ใช่ ก็ตักไม่เป็นแผ่น
หนูทำแล้วหนักข้างเดียว หนูขอโทษนะคะ
ใช่ถ้า balance ไม่มีก็คือมันจะค่อนไปอีกข้าง
ป้าคว่ำเลย <laughs> ป้าเท เอาใหม่หมด ขอบคุณนะคะ
เจ้าต่อไปก็จะเป็นทำโครงนะคะ
อันนี้ก็คือเป็นส่วนของตัวร่มแล้วใช่ไหมคะอันนี้เป็นไม้อะไรเอ่ย
ใช่ค่ะตัวร่มนี้เป็นไม้ไผ่นะคะ
อ่า
ตัวนี้จะเป็นไม้ไผ่ที่เป็นปล้องๆเนาะเป็นลำต้นมาเลยเราต้องฟอกผิวก่อนแล้วก็ผ่าเป็นซี่ๆคือใช้ข้างในตัวนี้
จ้ะ อุ้ยตายแล้ว งานละเอียด
ใช่ ใช่งานละเอียดนะคะกว่าจะเหลาได้แต่ละอันแล้วเนี่ยเราต้องใช้มีดเหลาให้มันเรียบเนาะแล้วถึงจะมาร้อยทีละอัน
อืม ค่ะ
แล้วถึงจะมาใส่รอบคันรอบนี้คือรอบของข้างบนเขาเรียกว่า
อืม
ก่อนจ้องนะคะเนาะแล้วข้างในเนี่ยเขาจะเรียกว่ากำจ้องนะคะข้างใน
ก่อนจ้องกับกำจ้อง
ก่อนแม่นก่อนและกำเจ้า
<chuckles> เหมือนภาษาเกาหลีเลยอะ
<laughs> มันจะคนละส่วนกันเนาะ
<chuckles> อ่า
และไอตัวหัวเนี่ย
ค่ะ
ป้าเขากำลังมาร้อยตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวจะใส่หัวตรงที่เราดูอันแรกนี่คือหัวล่มหัวตุ้มใช่นี่ทำจากไม้กระท้อนนี่
โอ้โห ป้าชำนาญมาก ป้าใช้สามมือเลยนะคะ
<laughs> ทั้งเท้าต้องดึงไว้ให้มันตึงนะคะแล้วป้าก็จะเสียบจึ๊ดจึ๊ดทีละอัน
ใช้อีกมือ ดันไว้ อ่า
แบบเนี้ยเนี่ยรายละเอียดมันจะเยอะมากใช่ค่ะ
โหต้องใช้ความชำนาญมากเราไม่ต้องเคลือบอะไรหลังจากนี้เหรอคะ
ไม่ค่ะไม้ไผ่ของเราเนี่ยไม่ได้แช่น้ำยานะคะแต่เป็นแช่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะคนโบราณเขาจะแช่น้ำไว้ให้มันมีกลิ่นตุตุตัวนะมอดจะไม่กินค่ะ
อืม อืม อ๋อเป็นเคล็ดลับ
ค่ะจะไม่ได้ใช้สารเคมีค่ะเคล็ดลับของคนโบราณเนาะแล้วเดี๋ยวพอป้าได้ตัวข้างนอกและตัวข้างใน
อืมค่ะ จ้ะ
ป้าก็จะเอามาหงายแบบนี้นะคะใช่
ค่ะ
แล้วป้าเอาตัวข้างนอกเนี่ยเป็นตัวข้างล่าง แล้วตัวข้างในที่เป็นตัวเนี้ยเรียกว่ากำเนี่ยค่ะ
อืม ก็เป็น
สวมข้างบน
อ๋อ
แล้วก็จะร้อยประกอบติดกันให้เป็น 2ชั้นก็คือพอมันหงายเสร็จเป็นอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ก็เป็นร่มแล้ว
แล้วก็จะได้หุ้มตัวผ้าฝ้ายกันฝนผ้าแพรกระดาษสาแต่ก่อนที่เราจะทำอย่างนี้เราก็ต้องเจาะรูใช่ไหมคะไอ้พวกเจาะมือพวกนี้
คือ จ้ะ ค่ะ
ป้าก็จะใช้สว่านมือซึ่งทำจากไม้สักเนาะตัวนี้จะทนแล้วก็จะมีตัวเนี้ยเป็นเหล็กนะคะเนาะ
โอ้ ค่ะ
เพื่อที่เขาเรียกว่าอะไรเจาะก็จะเจาะรูอย่างนี้ เอาติดไว้กับตัวแล้วก็เจาะ
อ่า
เนี่ยทำให้เป็นรูที่ป้าเขาจะเอาไว้ร้อยประกอบที่
ค่ะ อืม ก็ง่ายหน่อย
ใช่เห็นไหมเป็นรูละ เมื่อก่อนมันไม่มีเครื่องจักรเนาะ
อืม จ้ะ
ไม่รู้ว่าคนโบราณคิดได้ยังไงทำรูใช่เนี่ยแล้วตัวเนี้ย
เขาคิดได้ยังไงเนาะเออเนี่ย
มีคนลองทำแล้วนะแต่ทำไม่ได้เหมือนที่รุ่นปู่รุ่นย่าเราทำเพราะว่ามันจะมีทริคอะค่ะข้างในเนี่ยไม่แน่ใจว่าตาเขาจะใส่อะไรเพื่อที่มันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้
ที่นี่เหรอ จ้ะ เออมันทำยังไงนี่
ใช่คือทำยากมากคืออันนี้คือไม่มีใครทำสืบต่อแล้วนะคะคนทำนี่ยาก
อ้าวถ้าหาย ทำไง
ไม่ได้ทำละ
ไม่ได้ทำแล้วอ้าว
<laughs> นี่คือแบบหายากมากเลยนะคะตอนนี้
สำคัญสุด อ๋อเขาเรียกสว่านมือเนาะ
ไม่มีใครทำแล้วใช่สว่านมือเขาก็
แล้วป้าเจ็บนิ้วเจ็บเท้าไหมล่ะเนี่ย เจ็บ
<laughs> ทำมาหลายสิบปีก็มีมากนะเจ็บหลังเจ็บเอวปวดขาปวดแขนอะไรเงี้ย
<laughs> อ๋ อ จ้ะป้าทำมากี่ปีแล้วจ๊ะ โอ้โห
ตามร้านเปิดเลยร้านเปิดได้40 กว่าปี
แม่เนี่ยที่บ้านมาก่อน เพราะว่าที่บ้านพ่อแม่มีอาชีพนี้เกิดมาก็หันล่มแล้วแม่เกิดมาก็หันละอ่ะเลิกโรงเรียนมาก็มาช่วยพ่อแม่ทำจ้ะทำที่นี่ มันจะมีรายได้กว่าที่เราอยู่บ้านเนาะแต่เราทำอยู่บ้านเราก็ต้องได้มาส่งที่นี่อยู่ดีอ่ะเพราะว่าที่บ้านแม่เขานี่จะทำบัตรสำเร็จ ขายมาได้ขายทำได้เฉพาะโครงต้องเอามาหุ้มที่นี่ในหมู่บ้านแม่บ่มีที่หุ้มเจ้า
อันนี้เราจะมาดูวิธีห
ใช่ค่ะพอุ้ป้าเขาร้อยติดกันใช่ไหมคะประกบกันละ
มร่มกัน ค่ะ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้
ใช่แล้วป้าเขาก็จะมาดึงได้ตรงชายเนาะเขาเรียกว่าเว้นระยะห่างให้มันเท่ากัน
จ้ะ อืม
ระยะของซี่ล่มนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะนำไปหุ้มผ้ากระดาษสาหรือผ้าแพรที่เราต้องการพอเราขึงได้ตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็จะมาหุ้มตัวผ้า
จ้ะ อืมอ๋อนี่ก็น่าจะแดดออกมันก็บังอยู่
ใช่นี่ ถ้าคนที่ไม่ชำนาญหุ้มก็อาจจะหุ้มไม่สวยดึงไม่ตึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยว
ค่ะเข้าใจก็จะเป็นย่นๆเนาะ
ใช่แล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยเราก็จะต้องมาตัดแล้วก็ติดกาวเพื่อที่จะพับใช้อันนี้กำลังทากาว
อุ๊ย กาว หนูขอโทษ
<laughs> กาวยังไม่แห้งค่ะไม่เป็นไรเนี่ย
แล้วถ้าเราจะผลิตร่มที่กันฝนเราต้องใช้กาวตัวอื่นเหรอคะหรือว่า
ตัวนั้นเราจะเป็นน้ำมันตะโกค่ะเราจะไปหุ้มข้างหลังเพราะมันจะมีกลิ่นค่ะเป็นสีน้ำมันค่ะวิธีการหุ้มก็จะเป็นทาตัวนั้นแทน
อ๋อก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ค่ะอื
น้ำมันเคลือบ
ม ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมาใส่หัวจุกแบบนี้ค่ะตัวด้ามตรงนี้ด้ามจับแล้วก็จิกล่มแบบนั้นค่ะ
จ้ะ จุก เขาเรียกอะไรนะคะ จิกร่มก็คือข้างบน
จิกหัวล่มใช่หัวร่มใช่หัวร่มด้ามร่มอันนี้คือพอเราเสร็จจากตัวนั้นมา
จ้ะ
เราก็จะมาใส่จิกตรงนี้แล้วก็ตรงด้ามตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ อืมเพิ่มให้แบบว่าจับง่ายขึ้นเนาะ
ใช่ จับง่าย พอเสร็จจากขั้นตอนพวกนี้ทุกขั้นตอนละเราก็จะส่งไปที่
จ้ะ
โรงเขียนค่ะ
ก็คือวาดลวดลายและ
ใช่ค่ะวาดลวดลาย
อันนี้ก็จะออกแนวงานฝีมือ
ลวดลายนี่ก็คือ ใช่ค่ะงานฝีมือก็คือลูกค้าสามารถเลือกลายใช่ค่ะมีลายเขาเรียกว่าอะไรโลโก้ของลูกค้าลายของลูกค้าที่ลูกค้าหามา
Request อืม อืม จ้ะ
หรือว่าจะเป็นลายของทางเราเราก็จะมีตัวอย่างให้ลูกค้าดู
จ้ะ
เมื่อก่อนนะร่มผ้าฝ้ายเราจะมีแต่ลายดอกไม้ลายผีเสื้อลายอะไรแต่เดี๋ยวนี้เราจะมีลายไทยลวดลายเนี่ยจะค่อนข้างแบบวิจิตรการหน่อยเหมือนลายในวัดใช่ค่ะใช่เป็น
อ่าฮะ อ๋อเหมือนเป็นกนกเป็นแบบอะไรอย่างนั้น
ลายไทยที่พี่เขาไปแกะมาจากในวัดชายคาวัดหรือว่าในศาลาเนี่ยแล้วก็แกะมาบางช่วงบางตอนเพื่อที่จะเอามาประกอบในร่ม
อ๋อ อ๋อโอเคอุ๊ยนี่พี่เขากำลังเพ้นท์อยู่เลยไปดู
ใช่ตอนนี้พี่เขาเพ้นนี่คือ
อันนี้
อันนี้เป็นร่มกระดาษสาเหมือนที่เราไปตักตรงนู้นนะคะ
ลายอะไร อืม
แต่จะเป็น
อันนี้ ซากุระอะไรคะ
ผีเสื้อใช่ๆประมาณ
แล้วไหนไม่เห็นมีแบบเลย หรือว่า
อันนี้พี่เขาเขียนจนชำนาญละ <laughs> ใช่ค่ะออกลายตามแบบแล้วแต่
ฮะไม่ต้องดูแบบเลย
freehand ของพี่คนเขียน
อ๋อก็คือเขาไม่ได้ request มาอันนี้เราก็แบบ
เจ้า อันนี้คือขายในร้านแบบฟรีสไตล์อยากใส่นกอยากใส่ผีเสื้อได้หมด
อื ม ค่ะ
เมื่อก่อนจะมีแต่ลายดอกลายผีเสื้อลายอะไรเนี่ยแหละแต่เดี๋ยวนี้ก็เพิ่มแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งสีมันจะมีสีพลาสติก สีน้ำมันและสีอะคริลิกและแต่พื้นวัสดุ
หลังวาดลวดลายเราไม่ต้องเคลือบอะไรเหรอคะ
ไม่ค่ะอันนี้เป็นร่มกระดาษใช่ค่ะไม่ต้องเคลือบก็คือตัวนี้กันแดดลูกค้าชอบซื้อไปเป็นของฝากหรือว่าตกแต่งที่ฝาผนัง
หรอเป็นธรรมชาติ ค่ะ อ๋อผ้ากันแดด จ้ะแล้วถ้ากันฝนเราต้องเคลือบไหม
ค่ะ ถ้าเป็นกันฝนเนี่ยเราจะเคลือบตากด้านหลังค่ะเคลือบสีน้ำมันเพราะว่าเราตากตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นเนาะเดี๋ยวนักท่องเที่ยวจะได้กลิ่นสีน้ำมัน
อ๋อค่ะ นี่อุ้ยมีร่มคันเล็ก
เนี่ยค่ะร่มไซส์เล็กไซส์เนี่ย
ขออนุญาต
คือเด็กๆ
เปิดดูโชว์หน่อยนะคะ
ใช่ นี่เด็กๆสามารถเอามา paint ได้นะคะเนี่ยัคันนี้ขายอยู่ข้างในอยู่60
โอ้ยน่าร ก
บาท
อ๋อถูกมาก
ใช่แล้วก็ทำยากนะคะดูกว่าจะได้คันหนึ่งเนาะ
ใช่แล้วมันแข็งแรงด้วยนะมันแข็งแรงกว่าที่คิด
ใช่ paint เสร็จเอาไปใส่ตู้โชว์ว่านี่ฝีมือของเรา
เนาะตกแต่งบ้านก็ได้น่ารักนะ
มาถึงบ่อสร้างแล้ว <laughs> ได้ร่ม
เออมาถึงบ่อสร้างแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะข้างในนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เหรอคะหรือ art gallery อย่างเงี้ยเหรอคะ
ก่อนที่จะเข้าโชว์รูมข้างในร้านเราเนี่ยเราจะมีพิพิธภัณฑ์อยู่ซ้ายมือนะคะแล้ว
จ้ะ ค่ะ
พวกนี้นะคะจะเป็นของเก่าๆที่เก็บสะสมไว้เนาะไว้ให้ลูกค้าดูสว่านมือที่พี่บอกเมื่อกี้ว่าจะไม่มีคนทำใช่คือตัวนั้นเนาะตัวนี้จะเป็นด้ามร่มโครงร่มและจักรยานพวกนี้ก็คือจักรยานคนแก่เมื่อก่อนที่เขาปั่นเพื่อที่จะเอาร่มโครงเนี่ยมาขายที่หมู่บ้านบ่อสร้างคนที่ในหมู่บ้านทำเนาะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นร่ม
ค่ะ จ้ะ อ๋ออันนี้ ค่ะ อ๋อค่ะ อืม จ้ะ
จากหลายๆประเทศเป็นของเวียดนามเป็นของจีนของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เวียดนาม อ๋อนี่ไงเขาจะมี
นะคะจะมีป้ายบอกแต่ละประเทศใช่ค่ะ
ป้ายประเทศแปะเอาไว้
อันนี้เป็นของเรานะคะก็จะเป็นร่มที่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมาแล้วก็เสด็จมาแล้วก็
อ่าค่ะ นี่
ลองเพ้นนะคะเนาะใช่ของพระเทพใช่ค่ะ
ฝีพระหัตถ์สมเด็จพระเทพ
ของเราตัวเนี้ยของเราได้
ค่ะ
World Craft นะคะเนี่ยเป็นลาย12นักษัตร
โอ้
เป็นลายแบบเหมือนในวัดอะค่ะที่แบบ 12 นักษัตรปีแล้วก็ร่มพวกนี้ก็จะเป็น
อ๋อนี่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  โอ้โห
ของญี่ปุ่นเนี่ยค่ะแบบเก็บสะสมไว้นานมากเลย
ค่ะก็เลย
เดี๋ยวเปิดให้ดูแบบเหลือแค่นี้นานมากเป็นร้อยๆปี <laughs> ทุกประเทศก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของใครของมันเนาะบางคนก็แบบไว้เล็บตรงชายอย่างนี้ค่ะเล็บที่โผล่ออกมา
ค่ะ แล้วอย่างเอกลักษณ์ของประเทศไทยอะค่ะที่เมื่อกี้บอกว่าเออแต่ละประเทศเขามีเอกลักษณ์การทำร่มของเขาเนาะอย่างของเราเองที่เชียงใหม่ที่บ่อสร้างเนี่ยเรามีเอกลักษณ์ของเราคืออะไรคะ
จะเป็นร่มล้านนาโบราณนะคะที่เราได้รางวัลเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นร่มล้านนาที่พี่บอกเมื่อกี้นะคะเนาะ
ค่ะ
ตัวลวดลายเนี่ยก็จะเป็นสีเงินสีทองเหมือนสวงสวรรค์เหมือนในวัดอะค่ะสวยๆเนาะแล้วก็เวลาเขียนเนี่ยมันโดนแสงไฟมันก็จะระยิบระยับอันนี้เป็นผ้าฝ้ายเคลือบสีน้ำมันที่เราดูเมื่อกี้มันไม่ได้เคลือบไงคะ
อืม อืมค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ข้างในเนี่ยป้าเขาก็จะถัก
แข็งแรงแข็งแรง จ้ะอุ๊ย
สีได้นี
โอ้โห
่ request ได้นะคะข้างในสมมติร่มเป็น
request สี
ใช่ร่มเป็นสีเขียวอยากจะได้ข้างในเป็นสีครีมสีธรรมชาติให้มัน
จ้ะ
match กับร่มได้หมด
อืม request ได้หมดแล้วลายนี่คือเรา
กัน
paint ทั้งข้างนอกและข้างในเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่เขาจะชำนาญลาย
อ๋อ
ก็แกะลายมา paint ข้างในข้างนอกนี่ก็จะเป็นกระดาษสากันได้แต่แดด
อืม
ผ้าไหมเทียมผ้าแพรพวกนี้จะกันแดดได้อย่างเดียวไม่เหมือนตัวที่เคลือบ
ค่ะ มีเป็นอะไรอีก
แล้วตัวนี้คือร่มล้านนาที่เราดูเมื่อกี้ใช่ไหมคะแต่
ค่ะ
up size ขึ้นมาคือเป็นไซส์ใหญ่สำหรับตกแต่งสวนตกแต่งโรงแรมหรือว่าที่บ้าน
นี่นะคะเขามีให้เราสามารถ paint ร่มได้เองด้วยกันก็เลยรู้สึกว่าการอยากที่จะโชว์ความสามารถของเราที่ซ่อนอยู่ลึกภายในจิตวิญญาณที่เราไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนก็คือความสามารถด้านศิลปะนะคะนี่เราก็สามารถเลือกร่มสีที่เราต้องการนะคะเลือกสีชมพูแล้วกัน แล้วทีนี้เราก็เดินมาซื้อสีเขาก็จะมีขายเป็นกล่องนี้เลยเขาจะมีเป็นแพ็คอย่างนี้ก็มีนะคะทุกคนง่ายสะดวกมากแต่ว่าเดี๋ยวกัสจะซื้อเป็นอย่างนี้ เป็นแพ็คสีไปเลยอ่ะได้มาแล้วร่มกับสีไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไป paint ตรงนู้นกันดีกว่านะคะข้างนอก ตอนนี้นะคะตาม plan เนี่ยกัสอยากได้สีม่วง เราก็เลยเอาแดงผสมน้ำเงินก่อนเลย ทำไมมันม่วงยังนี่ ม่วงไหม เราจะทำเป็น ในส่วนของก้านดอกไม้ โอ๊ย
เหมือนปาท่องโก๋อะ
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะ โอ้โห
ตัวดูเนอะเดี๋ยวตัวทำนะเอง
ความแตกต่างเนอะ ความแตกต่างเนอะ อุ้ย อุ้ย
กุหลาบ
กุหลาบ นี่ เดี๋ยวนะให้กล้องดูหน่อย
จิ้มก่อนค่ะ
อันนี้ฝีมือหนูนะอันนี้ฝีมือพี่เขา <laughs> ทำเองคนเดียวเฮ้ย คุณแม่ไปแล้ว แม่ช่วยเยอะมาก เรียกว่าแก้งานที่กัดทำด้วยให้มันสวยได้ขนาดนี้ ขอบคุณนะคะ
จากที่ได้คุยกับพี่นกและเท่าที่กัสเห็นในวันนี้เนี่ยกัสว่ายังมีคนที่ให้ความสนใจเรื่องของการทำร่มอยู่มากทีเดียวล่ะค่ะ แต่ปัญหาที่อาจจะทำให้การทำร่มบ่อสร้างหายไปก็คือ การที่ไม่มีคนรุ่นใหม่เข้ามาเรียนรู้ภูมิปัญญาด้านการทำร่มนี้เอาไว้เลยล่ะค่ะ ถ้ามีโอกาสมาเชียงใหม่เนี่ย ก็อยากให้ทุกคนได้ลองแวะเข้ามาที่นี่กันดูนะคะ มาดูขั้นตอนการทำร่ม และที่สำคัญมาให้กำลังใจแม่ๆช่างทำร่ม ที่อาจจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่เราจะได้เห็นกันด้วยค่ะ
12-13 ปีนี่ก็ช่วยพ่อแม่แปลงละ เมื่อถ้าเราทำเมื่อแรกๆนี่ก็เรียนจากพ่อแม่นี่ก็ยากอยู่ แต่ถ้าเราเป็นไปแล้วก็มันก็บ่ค่อยยาก อย่างแม่เขาทำที่นี่ก็ต้องเหลาซี่ข้างในร่ม ซี่ข้างนอกร่ม ต้องทำเป็นทุกอย่าง เรามาประกอบกัน ภูมิใจมากๆเนาะ นักท่องเที่ยวนี่มาเยอะทุกวัน
ก็เสียดายเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าคนเขียนคนทำเงี้ยก็แก่ตัวแก่ตัวไม่มีทายาทเราสืบ <laughs> อยากให้มีครับ ลูกๆหลานๆสืบต่อกันไปครับ
คนเนี้ยก็มีมันจะเหลือก็รุ่นแม่เขาเนี่ย <laughs> รุ่นลูกรุ่นหลานนี่เขาก็มาจ้างกันละเนี่ย น่าเสียดาย ใจแม่ก็ยังฮักอยู่นะ แต่ว่าร่างกายเฮาบ่ใครฮือเนาะ อย่าเฮาเฒ่าแล้วอ่ะ เมื่อยจะเมื่อยเหมือนกันนะ แต่ก็มีความสุข <laughs> ทำจนจะทำบ่ได้นะ <laughs> นะอยากคือเปิ้นสนับสนุนคือคนหนุ่มมาฝึกแหมแม่เนาะ มันที่จริงแต่มาฝึกมันก็ไม่ยากเท่าใดนะ ถ้าว่าใจฮักนะ ถ้าใจฮักนี่มาทำได้เจ้า แล้วเสียดายที่มันจะหายไป